คุณครับ คุณรู้บ้างไหม ว่ามีใครที่คอยพร่ำเพ้อ แอบฝันทุกวันยังใฝ่ละเมอ หลับตาเมื่อไรก็เจอ ละเมอบอกรักแต่คุณ คุณครับ ได้ยินบ้างไหม เสียงหัวใจที่มันเรียกหา แอบกระซิบบอกรักอยู่ทุกเวลา หวังเพียงจะมีสักครา บอกว่าผมนี้รักคุณ จะบอกอย่างไร ว่าใจมันพร่ำมันเพ้อ เมื่อไรที่เจอก็ทำได้เพียงแค่สบสายตา จะบอกอย่างไรว่าใจดวงนี้ มันหลงรักคุณหนักหนา โอ้แก้วตาโปรดรู้เถิดนาว่าผมรักคุณ
No, no, no.
คุณครับ ได้รับบ้างไหม ข้อความส่งไปไม่รู้ถูกใจไหมครับคุณ ส่งไปซ้ำๆตอกย้ำให้ใจอบอุ่น ส่งเป็นข้อความคุ้นๆว่าผมรักคุณ รักคุณคนเดียว